ทางผ่านโรงฆ่าสัตว์ ผมชื่อบอส เป็นเด็กต่างจังหวัดที่เข้ามาอยู่กรุงเทพเพื่อหาเงินเรียนต่อปวส ตอนนี้ผมทำงานส่งอาหารของแอปชื่อดัง ขี่มอเตอร์ไซค์วนอยู่แถวฝั่งธน ย่านตลาดเก่า มีซอยเล็กซอยน้อยเต็มไปหมด เส้นทางหลักที่ผมใช้ประจำจะผ่านชุมชนเก่าแห่งหนึ่ง เป็นทางลัดที่พาออกไปถนนใหญ่ได้ไวมาก มันค่อนข้างเปลี่ยว โดยเฉพาะช่วงท้ายซอยที่ต้องผ่านโรงฆ่าสัตว์ร้างแห่งหนึ่ง ตอนที่ผมเริ่มวิ่งเส้นนี้ครั้งแรก ผมไม่รู้หรอกครับ ว่าที่ตรงนั้นเคยเป็นโรงฆ่าสัตว์ ผมนึกว่าเป็นแค่โกดังเก่าๆที่ถูกทิ้งร้างมานาน แต่กลิ่นมันแปลก กลิ่นคาวปนสนิมคล้ายเลือดแห้งๆ แม้ไม่มีคนอยู่ แต่ทุกครั้งที่ผ่าน ผมรู้สึกเหมือนมีใครมองอยู่จากด้านใน วันแรกที่ผมเจออะไรผิดปกติจริงๆ คือคืนวันศุกร์ต้นเดือน ผมขี่รถไปส่งออเดอร์ช่วง4 ทุ่ม อากาศชื้นเหมือนฝนจะตก ผ่านโรงฆ่าสัตว์นั้นเหมือนทุกที ตอนนั้นผมเหลือบไปเห็นประตูเหล็กที่ปกติเกือบปิดสนิท มันเปิดแง้มออกนิดนึง และในประตูนั้น ผมเห็นเงาอะไรบางอย่างลางๆอยู่ลึกเข้าไป ตอนแรกผมคิดว่าเป็นพวกเร่ร่อนมาแอบนอน แต่พอไฟหน้ารถส่องผ่าน ผมกลับรู้สึกขนลุกขึ้นมาเฉยๆ ทั้งๆที่ลมไม่มี แต่อากาศเย็นวาบจนข้างในอกแน่น พอส่งของเสร็จ ขากลับผมผ่านจุดเดิม รอบนี้ประตูปิดสนิทแล้ว แต่เครื่องรถผมสะดุดเหมือนจะดับ ผมจอดเช็ค แต่ไม่เห็นอะไรผิดปกติ จนกระทั่งได้กลิ่นคาวเลือดชัดเจนมาก แล้วผมได้ยินเสียงบางอย่าง เสียงคล้ายโซ่เหล็กกระทบพื้น เสียงกึก แกรก ฉับ เหมือนเสียงคนลากมีดใหญ่ และในจังหวะนั้น ผมได้ยินเสียงหมูร้อง เสียงมันแหลม สูง และยาว ดังก้องกลางอากาศยามค่ำคืน ผมหันซ้ายขวา ไม่มีใคร ไม่มีบ้าน ไม่มีหมู ไม่มีฟาร์ม ไม่มีอะไรเลย ผมขี่รถหนีทันที ไม่หันกลับไปมองอีกแม้แต่นิดเดียว ผมกลับถึงหอเกือบเที่ยงคืน ตอนที่ถอดรองเท้า ผมสังเกตเห็นโคลนเปรอะเต็มพื้นห้อง ผมงง เพราะก่อนขึ้นหอ ผมก็เดินผ่านน้ำฝนธรรมดา แต่โคลนนี้แปลก มันปนสีแดงคล้ำ และมีกลิ่น กลิ่นแบบเดียวกับหน้าโรงฆ่าสัตว์ ผมเดินตามรอยเปื้อนในห้อง มันไปหยุดที่ห้องน้ำ ผมเปิดไฟห้องน้ำ และสิ่งที่เห็นคือ กระจกฝ้าเต็มไปด้วยคราบแดงคล้ายมีคนป้ายมือไปทั่ว กลางกระจก มีข้อความลางๆว่า อย่าเหยียบทางฉัน ผมรีบล้างหน้า เปิดประตูห้องออกมา แต่ทั้งชั้นมืดสนิท ไฟดับเฉพาะชั้นของผม ทั้งที่ข้างล่างปกติดี ผมลงไปถามลุงรปภ.ที่เฝ้าหอ เล่าเหตุการณ์ให้ฟังแบบสั้นๆ ลุงถอนหายใจแล้วพูดว่า ไอโรงนั่น แต่ก่อนมันเป็นโรงฆ่าสัตว์ที่ใหญ่สุดแถวนี้ เขาว่ากันว่าเคยมีคนงานผูกเครื่องเฉือดดูดหัวเข้าไปทั้งหัวขณะเฉือดหมู หลังจากนั้นเจ้าของตายด้วยวิธีเดียวกันอีกคน มันเลยปิด แต่ไม่มีใครกล้ายุ่ง คืนนั้นผมนอนไม่หลับเลย แต่ตลกตรงที่ วันต่อมาผมฝันว่าขี่รถผ่านโรงฆ่าสัตว์อีก ในฝัน ไม่มีเสียง ไม่มีลม ไม่มีรถ แต่พอผ่านหน้าประตู ประตูเปิดออกเอง มีผู้ชายคนหนึ่งในชุดเลอะเลือด ยืนถือมีดจ้องผมอยู่ในเงามืด หลังจากวันนั้น ทุกครั้งที่ผมขี่ผ่านจุดนั้น ผมจะได้กลิ่นคาวเลือดและกลิ่นหมูเผา บางวันผมเห็นเงาคนยืนมองจากหน้าต่างชั้นบน บางวันรถผมสตาร์ทไม่ติดตรงหน้าโรง และในช่วงวันพระ ผมฝันเห็นภาพเดิมซ้ำๆ คนในชุดเลอะเลือดยืนเรียงกันอยู่รอบตัวผม ในฝันผมหยุดรถไม่ได้ และได้ยินเสียงพึมพำเบาๆ เหมือนเสียงหมู กับเสียงสวดอะไรบางอย่างผสมกัน ผมเริ่มกลัวมากจนต้องเปลี่ยนเส้นทาง แต่เรื่องมันไม่จบ วันหนึ่ง ผมเจอลุงแก่ๆคนหนึ่งขายผักหน้าตลาด ผมเล่าเรื่องให้ลุงฟัง ลุงนิ่งไปพักหนึ่ง แล้วพูดว่า ที่ตรงนั้นมันเคยเป็นวัดเก่าสมัยรัชกาลที่ 4มาก่อนนะไอ้หนุ่ม ตอนหลังที่ดินถูกเวนคืน สร้างเป็นโรงฆ่าสัตว์ เจ้าของไม่เคยทำพิธีบอกกล่าว คนในละแวกนี้บางคนไม่กล้าแม้แต่จะเดินผ่าน มันไม่ใช่แค่ผี แต่มันคือการลบล้างของศักดิ์สิทธิ์ด้วยเลือด ผมไปหาหลวงพ่อวัดใกล้ๆ ท่านรับฟังเงียบๆ ก่อนบอกว่า เวลาเราฆ่าโดยไม่มีเจตนาเบา เช่น เพื่อเลี้ยงชีพ มันมีกรรมอยู่แล้ว แต่นี่คือการฆ่าในสถานที่ไม่เหมาะสม ฆ่าแล้วไม่เคารพชีวิต พลังงานพวกนั้นมันไม่ไปไหน มันจะวนกลับมาที่ผู้ไม่ระวัง หลวงพ่อให้ผมติดผ้ายันเล็กๆที่หน้ารถ และสอนบทสวดก่อนออกไปส่งของ ตอนนั้นผมคิดว่าคงไม่แย่ไปกว่านี้อีกแล้ว แต่ผมคิดผิด ประมาณ3 สัปดาห์ต่อมา มีเด็กส่งของอีกคนชื่อโจ๊ก ที่วิ่งเส้นเดียวกับผม หายตัวไประหว่างงานตอนกลางคืน กล้องจับสัญญาณ รถเขาหายไปตรงหน้าโรงฆ่าสัตว์ร้าง กล้องสุดท้ายที่จับได้ คือเขาจอดรถหน้าประตูที่เปิดออก เขามองเข้าไป แล้วเดินเข้าไป ไม่มีใครเห็นเขาอีก แม้แต่รถของเขาก็ไม่พบ จนทุกวันนี้ ผมยังไม่ลืม ทุกครั้งที่ฝนตก และผมขี่รถผ่านจุดนั้น ผมจะขี่ชิดขวา ไม่หันไปมอง ไม่ชะลอ ไม่คิดจะเหลียวหลัง แต่แม้ไม่หันกลับ ผมก็ยังรู้สึก ว่ามีใครบางคนยืนอยู่หลังประตูนั้น ถือมีด รอคนเหยียบทางเขาอีกครั้ง หากคุณขี่รถตอนกลางคืน ผ่านทางลัดที่เงียบเกินไป ได้กลิ่นเลือดจางๆ หรือได้ยินเสียงหมูร้องในที่ที่ไม่มีฟาร์ม จงอย่าหยุดรถเด็ดขาด เพราะคุณอาจไม่ได้กลับมาเล่าเรื่องได้เหมือนผมอีก